จะนอนแล้ว สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีแต่ความสุข อีทังคุรุปัชฌายาปริยานังโหตุสุโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนังจตุสัจจาสัพพังระสังโตมุนิปุงขโวกุมารกัสสโปเถโลมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจจังมันโตสุคโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังยีถาทังพลัมมังจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเม ภาวตุสัพพมังคลังสุข อีทางสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีแต่ความสุข อีทางคุรุปัชฌายาปริยานังโหตุสุภเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเม นะโมตัสสะภะคะวะชยมังคลานิ อุคิตขะขมาติหัตถะสุทาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิ แม่ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ไม่ต้องรับนะ
ไม่รับแม่ไม่ อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตาโลขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุณตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปีใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทิน สวัสดีค่ะใครเข้ามาเนาะ อ๋อไม่สะดวกค่ะชยสุชยมังคะเลปาราชิตาปัตลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปามความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทิน สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์พยาประชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ความทุกข์กายทุกข์ สวัสดีค่ะ น้อง มาดูดิมาขอเข้ากล้องแต่ว่า แม่ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ไม่ต้องรับนะ
ไม่รับแม่ไม่ตะเก เกสโตปิติภาคสมิงมุขสุริโยวปภังกโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิตะคุณากโลหะทะเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจัทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคสมิง ดูสิอากาศหน้าหนาวหรือเปล่าเนี่ย ร้อน สวดมนต์แล้วค่ะจะนอนแล้ว กัตตวานะกัตถมุทลังอิวะคัพพินิยาจินจายะทุทวจนังชนะกายมัชเฉสันเตนะโสมวิธินาชิโตตะเก เกสโตปิติภาคสมิงมุขสุริโยวปภังกโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโต สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสัง ทำคลิปก็ตะมุตะมิดีจัง ยะตังสุตตวาอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอะระหังสุขโตนะ แม่ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ไม่ต้องรับนะ
ไม่รับแม่ไม่คัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าครอบครัวบุตรหลานตลอดจนวงศาคณาญาติและผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญปฏิวันทามิพุทธังสัพพเมโทสังขมัทเมพันเตวันทามิธัมมังสัพพเมโทสังขมัทเมพันเตวันทามิสังฆังสัพพเมโทสังขมัทแม่ยกไว้ก่อน อย่าเพิ่งเปิด ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้า
สวดมนต์ ไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้ว กำลังเตรียมตัวจะพักผ่อนแล้ว
มุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพสาภวตุเมชยมังคลานิ ทุกขาหทิฏฐิภุชเคนะสุทัตถหัตถังบลัมมังวิสุทธิชุติมิธิภกาวิธานังยามังคลังชะเยนโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังอาหังวิชโยโหมิ วันทามิพุทธังสัพพเมโทสังขมัทเมพันเต วันทามิธัมมังสัพพเมโทสังขมัทเมพันเต วันทามิสังฆังสัพพเมโทสังขมัทชยสุชยมังคะเลปาลาชิตาปัตลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปาโม
สวัสดีค่ะ น้อง มาดูดิมาขอเข้ากล้องแต่ว่า
ทัติสุนัขขตังสุมังคาลังสุปภาตังสุหูธาทิตังสุขาโนสุมหุตาโตจาสุยงปราศจากความลำบากอหังอนิโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคสุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตามขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้และโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วย
นั่งสมาธิ สวดมนต์แล้ว พักผ่อนให้ทุกคนนอนหลับฝันดี
ชินะปัจฉระมัชฌัมหิวิหารันตังมหีตเลสทาปเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมังคลังชะเยนโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังอาหังวิชโยโหมิ
ช่วงเข้าตลาด ช่วงใกล้ๆงานมันก็จะได้พวก ผักพวกอะไรผลไม้อะไรมาไว้ทำบุญด้วยไง
พระคุณากโลหะทะเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจัทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิ
จะนอนแล้วมาสวดมนต์ไหว้พระกันก่อนค่ะ สวดมนต์ ไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้ว กำลังเตรียมตัวจะพักผ่อนแล้ว
คัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิตามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราปิพุทธชยมังคละอัฏฐคถาโยวาจโนทินทิเนสลเตมตันทีหิตวานะเนกาวันทามิพุทธังสัพพเมโทสังขมะทะเมพันเตวันทามิธัมมังสัพพเมโทสังขมะทะเมพันเตวันทามิสังฆังสัพพเมโทสังขมะอนาคะเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ เอตานาติยสุตตกัง อากาเฉชะทนังอาสิเสสาปกาละสันทิตาชินานา นาวะละสังยุตตมันโตสุคโตโสรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีแต่ความสุขอิทังเมยตินังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติ
องค์อีกองค์หนึ่งก็พรมน้ำมนต์อีกองค์หนึ่งก็ ผูกแขน ญาติโยม
คันละองค์คันละองค์
เปล่าพระก็นั่งบนรถสององค์แล้วก็